สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวัน นี้นะฮะกับผมครับหรั่งครับป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ กับ เช้าแบบนี้ไม่มีอะไรนอกจากการส่งมอบรถยนต์นะฮะที่ส่งมอบได้จริงตามโปรโมชั่นนะครับกับรุ่น D-Max 4 ประตูอีกแล้วนะฮะนี่ครับกับรุ่น CAB4 1.9 LDA สีขาวนะครับคันนี้ กับโปรโมชั่นที่ลูกค้า ดาว 15% นะครับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทนะครับ เคสนี้แล้วก็ซื้อกันแค่2คนกับภรรยานะครับ เคสนี้ลูกค้าเคยจัดของแบรนด์อื่นมาแล้วนะครับแต่โดนปรับดาวเยอะมากนะครับ แต่ซื้อ ISUZU ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทเท่านั้น แล้วก็ผ่านที่ดาว 15% ด้วยนะครับกับคันนี้ครับเดี๋ยวผมพาเดินชมคันนี้ว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่ฮะ นี่ คันนี้ก็คือลูกค้าใส่ล้อ CE 28นะครับแล้วก็รัตยางฮีโร่นะฮะ2555 55 18เนี่ยฮะคันนี้ อันนี้ก็คือจัดให้ตามโปรโมชั่นนะครับ ส่วนด้านในคันนี้ ติดตั้งเบาะหนังด้วยนะครับนี่ฮะ นี่มีติดตั้งเบาะหนังให้ด้วยนะครับก็คือในโปรโมชั่นเหมือนกัน แต่ลูกค้าเลือก ไม่ติดตั้งดิฟฟี่ ไม่ติดตั้งวัดบูธนะครับแล้วก็ ไม่เอาท่อซิ่งเปลี่ยนมาเป็นเบาะหนังแทนนะครับนี่ฮะนี่ สวยเลยครับ นี่ครับ สี่ประตูใส่เบาะหนังก็สวยไปอีกแบบนะครับ นี่ส่วนล้อหลังก็คือใส่ซีรีส์เท่ากันนะครับ255 55 18นะฮะ คันนี้ไม่มีโหลดนะครับคันนี้ก็คือเดิมๆเน้นใช้งานนะครับกันชนหลังก็ใส่เดิมๆนะครับคันนี้ LDA ปกติเดิมๆก็สวยอยู่แล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งทรงที่ ไม่โหลดก็สวยนะครับแล้วสูงเลยครับรถแบบนี้ครับเนี่ยฮะ อันนี้เดี๋ยวรอลูกค้าเดินทางมารับแล้วก็เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศการรับรถให้เนาะกับโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงนะฮะกับรุ่น4ประตู LDA ดาว 15% ใช้เงินออกรถเพียงแค่ 69,000 บาทนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคอยติดตามชมนะครับ ตอนนี้ลูกค้าเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่ลูกค้าอยู่ด้านหลังของผมนะฮะ เดี๋ยวนี้ผมขอให้ลูกค้าให้เครดิตกับผมหน่อยนะครับว่าโปรโมชั่นที่ผมออกไปสามารถทำได้จริงๆหรือเปล่านะฮะนี่ฮะเดี๋ยวให้ลูกค้ายืนยันเนาะกับ เงื่อนไขกับโปรโมชั่นที่ออกรถแล้วก็ความสุขของลูกค้าที่ได้รถคันแรกนะครับนี่ผมพาเดินชมบรรยากาศนะครับ
รถไปรถ ไปป้ายหน้ารถเอาไปป้ายหน้ารถเราส่ง
ผมขอคุยด้วยหน่อย
ได้ครับ
เราได้ตามเงื่อนไขไหม
ตามเงื่อนไขเลยครับผม
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือเงื่อนไขที่เราคุยกันทุกอย่างคือได้ตามเงื่อนไข
ได้ตามที่พี่หลังทุกอย่างเลยครับ
ก็คือ 15% ก็ใช้เงินของรถ 69,000
ใช่ครับ
69,000 ก็คือได้
เรา ได้ครบได้ครบทุกอย่างตาม step นี้เลย
แบบนี้เลย
ใช่ครับตาม step นี้เลยครับผม
นะครับ ล้อไม่มีเพิ่มตังค์เนาะ
ไม่มีครับผม
เบาะหนังจัดให้
จะให้หมดเลยครับ
เป็นไงฮะดีใจไหม
ดีใจครับผมเป็นคันแรกเลย
<laughs> โอเคผมก็ดีใจครับกับลูกค้าที่
<laughs> ครับผม
ไว้วางใจให้ผม
ได้ครับครับผม
ดูแลให้แล้วก็ได้รับรถใหม่ป้ายแดง
ใช่ครับตามที่ตั้งใจเลยสเปคเหมือนที่พี่หลังจัดให้เลย
สวยนะ รถเตี้ยแต่
ใช่ครับ
ไม่โอ้โหไม่เตี้ยเลย
ไม่โหลดใช่ผมไม่โหลดครับใช่ครับ
ครับผมอันนี้ก็คือลูกค้า ทำงานบริษัทเนาะ
บริษัทใช่ครับ
ใช่ครับ
บริษัท
ก่อนหน้านี้ก็คือไปจัดของแบรนด์อื่นมา
ใช่ใช่แล้วก็ไม่ผ่านเลยก็มาจบที่พี่หลัง
ไม่ผ่าน <laughs> ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าดูเนาะ
มาจบที่พี่หลังครับ ใช่ครับ
ถึงเราจัดไม่ผ่านแต่เราก็ยังมี ข้อมูลอะไรมาคุยกันก่อน
ครับผม
เพราะเคสนี้ผมจะคุยลูกค้าก่อน ว่าจัดยังไงให้ผ่าน แล้วก็จัดแป๊บเดียวก็ผ่านแล้ว โอเคก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณคุณพ่อด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ครับ
ที่เลือกผมเนาะ
ครับผม
โอเคครับเดินทางปลอดภัยนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับครับ ครับ
เรียบร้อยนะครับก็คือลูกค้าเดี๋ยวลูกค้าก็ขยับเลิกแล้วก็ ขับรถกลับที่พักแล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมขอส่งมอบลูกค้าก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศให้ชมอีกทีนะครับ ขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยครับผมสวัสดีครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์เช้านี้นะครับกับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ครั้งแรกนะครับแล้วไม่ผ่านยี่ห้ออื่นนะครับแต่มาประสบความสำเร็จกับยี่ห้อของ ISUZU นะครับ ฝากด้วยนะครับลูกค้าท่านใดที่อยากได้รถใหม่แบบนี้นะฮะอย่าเพิ่งท้อนะครับเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เดี๋ยวผมจะหาวิธีในการทำเรื่องให้ผ่านตามเงื่อนไขนะครับ ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของ YouTube ช่องนี้นะครับเพื่อได้ลูกค้าจะได้ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ การออกรถใหม่ป้ายแดงนะครับต่อให้มีอุปสรรคขนาดไหนขอให้แวะเข้ามาคุยกันก่อนได้นะ ทำเรื่องฟรีไม่ต้องวางเงินจองนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้ากับการส่งมอบรถผมจะไปส่งมอบที่ไหนผมจะไปทำอะไรก็คอยติดตามชมเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ บ๊ายบายครับเจอกันอีกทีคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ